เทียบกับตัวละคร rerun ทั้ง 3 ตัวละครที่เรียกได้ว่า ยกตัวละครเหล่าเทพๆมาสู้กันเลยก็ว่าได้
警告。この情報はまだ開示でなくて、将来に他の情報になるかもしれませんから、形式で見聞きをしてほしいです。
ไทโยคุงขอนำเสนอพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดณตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการมากกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง Suntaiyoo テレビนำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีก ไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด SUNTAIYOU กันด้วยล่ะพ่อมดจะได้สปอนผมยาวๆ มาเริ่มกันที่ตัวละครใหม่กันก่อนเลยครับ อย่างเนเฟอร์ ซึ่งตัวละครตัวนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการสร้างเม็ดมะเฟืองที่ถี่และรวดเร็ว อาวุธของนางจะเป็นสื่อเวททำ damage หลักเป็นธาตุไม้ ในเม็ดมะเฟืองของเนเฟอร์ จะเป็นลูน่าบลูม และในตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนทดสอบอยู่ แต่จากข้อมูลที่ผมได้ทำการบ้านมา จะเป็น meta ใหม่และมะเฟืองที่ไม่สามารถไปได้คู่กับนิลู เพราะมะเฟืองที่สร้างโดยเนเฟอร์จะเป็นแบบของเฉพาะตัวเอง ซึ่ง damage ต่อเม็ดของเนเฟอร์จะสามารถทำ damage ได้เป็นแสนกันเลยทีเดียว ยิ่งถ้าเกิดเล่นคู่กับลัวมาก็จะยิ่งช่วยในเรื่องของการทำ damage นั้นเองครับ ถือว่าเป็นตัวละครใหม่และ mechanic ใหม่ที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยครับ ต่อมาไปทางด้านตัวละคร rerun กันบ้างแล้วครับ ตัวละครตัวแรกคุณพ่ออาริชิโนอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าอาริชิโนนับได้ว่าเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ธาตุไฟได้รุนแรงอันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้ โดยจุดเด่นจะเน้นเล่นกับบ่วงพันธชีวันที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของพลังชีวิต ยิ่งมีบ่วงเยอะ damage ธาตุไฟที่ทำได้ก็จะยิ่งรุนแรง และเคลือบ damage ธาตุไฟก็จะยิ่งอยู่นานด้วยเช่นกัน เล่นในทั้งระเหยหรือ overload เลย ข้อเสียก็อยู่ตรงที่ไม่รับ heal จากตัวละครอื่นในทีมนั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเปิดมา เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ DPS ธาตุไฟที่ไม่ได้เล่นยากมาก และความรวดเร็วในการทำ damage นั่นเองครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นท่านพ่อไม่ได้รวมอยู่ใน list รายการรับกลุ่มดาวได้ฟรีจากการทำ quest ประจำวัน 8 สัปดาห์ เพื่อนๆที่ต้องการปลดซีหรือกลุ่มดาว กลุ่มดาวที่ 1 ช่วยในเรื่องของการถูกขัดจังหวะ กลุ่มดาวที่ 2 เพิ่ม damage ได้มากขึ้นนั่นเองครับ ตัวละคร rerun ตัวต่อมาเป็นตัวละครที่พูดถึงและขายกันบ่อยมาก เรียกได้ว่าผมแทบจะเบื่อกันเลยทีเดียว นั่นก็คือฟูรินะนั่นเองครับ สำหรับฟูรินะผมจะขออธิบายและพูดสั้นๆและง่ายๆเลยก็คือแปะน้ำทำ damage นอกสนามได้ เล่นกับค่าพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง ยิ่งมากไปกว่านั้น skill ธาตุยังสามารถช่วย heal ได้ skill ultimate หากพลังชีวิตตัวละครในทีมเพิ่มหรือลด จะ buff damage ที่ตัวละครในทีมสร้างขึ้นแก่ monster ได้อีกด้วยนับว่าเป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การมีติดไว้ใน ID เป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนเพื่อนๆที่ต้องการปลด C หรือกลุ่มดาว ปลดกลุ่มดาวที่ 2 จะเป็นกลุ่มดาวที่คุ้มค่ามากที่สุดแล้วครับ เพราะการ buff damage ให้กับตัวละครในทีมจะรุนแรงเป็นอย่างมาก การทำ damage นอกสนามของน้องฟู่เองก็จะยิ่งมากขึ้นไปด้วยนั่นเองครับ
Le monde n'est qu'une scène, il vaut mieux que pleurer, car le réel est propre de l'homme. Et dans tout cela, ne vous inquiétez pas, profitons aujourd'hui.
มาจบกันที่ตัวละครที่พูดถึงกันมานานตั้งแต่เกมอยู่ในช่วง patch ปีที่ 2 เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือคุณปู่จงหลีนั่นเองครับ สำหรับคุณปู่จงหลีนั้นไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนั่นก็คือ คุณปู่มีโล่ที่หนาที่สุดในเกม กันได้ทุกอย่างเว้นแต่ค่าสถานะและการปฏิเสธจากเธอ การกด skill ultimate ก็จะเรียกลูกชิ้นยักษ์ออกมา burst damage ใส่มอน จบแค่นั้นเลย ปั้นง่ายๆ สบายใจเพราะปั้นแค่พลังชีวิตก็เก่งได้แล้วครับ ส่วนเพื่อนที่ต้องการปลด C หรือกลุ่มดาว ผมขอแนะนำหากเพื่อนๆเป็นสาย co-op ก็ต้องปลดเป็น C2 แล้วล่ะครับ หรือเนื่องจากคุณปู่เป็นตัวละครเก่าแล้ว ปลด C6 ไปเลยจบๆ นั่นแหละคือคำตอบครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำจริงๆ และเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ ก็คือมีแค่ C0 ก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนใครมีแล้วมาในอวยพิเศษก็ skip ไปอย่างสบายๆเลยครับ
万象。世の塵を払い、民を守る。
เอาละครับเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วสำหรับตัวละครที่จะเข้ามาใน patch จันทรา 2 หรือกาชาใน patch นี้นั่นเองครับ
それはいい上最古の契約。そして
เพื่อนๆอยากจะเปิดตัวละครตัวไหนชื่นชอบตัวละครตัวไหนกันลองมาคอมเมนต์เพิ่มเติมพูดคุยกันได้เลยนะครับ
最後の契約。すでに定ま。
และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อตัวละครหน้าตู้ของคุณด้วยนะครับ